พี่น้องสายกินกับแผนการอิ่มท้อง
ณ ดาดฟ้าคอนโดแห่งหนึ่งพี่เพื่อนกำลังส่องกล้องหาอาหาร เพื่อไปกินกับน้องชายสุดมึนพี่แสบ
พี่เพื่อน แสบ ฉันเจอแล้ว ไอศครีมจานบิน มันคือภารกิจที่แมวโลกต้องรู้
พี่แสบ พี่เพื่อนนั่นมันโดรนส่งขนมจากร้านข้างล่างไม่ใช่เหรอ
พี่เพื่อน ยืนงงไปชั่วครู่ อ้าว เหรอ
แต่แล้วโดรนเจ้ากรรมก็บินพลาด ลมพัด โดรนตกใส่หัวพี่เพื่อนเต็มๆ
พี่เพื่อน โอ๊ย สมองอัจฉริยะของฉันจะกระทบกระเทือนไหมเนี่ย
พี่แสบ นี่พี่เพื่อนไอศครีมละลายจะหมดแล้วนะ
พี่เพื่อน ไม่เป็นไร เราจะเรียกมันว่า ซุปหวานแห่งกาแล็กซี่ ห้าห้าห้า พี่เพื่อน ฉันเห็นโดรนหอบแซลมอนเข้าไปในนี้ ฉันจะพานายไปกินของอร่อยอร่อย เร็วตามมา
พี่แสบ แต่เราไม่มีเงินจ่ายนะ
พี่เพื่อน อย่าไปกลัว นายมากับใครไอ้น้องห้าห้าห้า พี่เพื่อน โอ๊ย เดี๋ยวนะมีแมวหน้าตาดีเลียนแบบเราอีกแล้ว
พี่แสบ เฮ้ยไปละสมองพี่กู เฮ้ยพี่ นั่นมันกระจก
พี่เพื่อน ถ้าชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
พี่แสบ ถือว่าเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้พวกเรานะครับ เจอกันใหม่ บายบาย